สวัสดีครับ เนมจากช่อง KNOW Name นะครับ วันนี้เรามาเก็บงานแนะนำรายละเอียดการซ่อมนะครับ ของรถ BMW เอฟ สิบ กัน อยากได้รถดีเซลนะครับ รถหรู น่าใช้ตอนนี้มีอะไรน่าสนใจมาก คุณรู้ไหมตอนนี้ BMW เอฟ สิบ น่าซื้อนะ ราคามือสองโคตรตก ต้องขอบคุณรถจีนนะครับ ทำให้รถยุโรปราคาตกมาก แต่ถ้าคุณซื้อถูกนะ ไม่ใช่บอกไม่ดีนะ ผมบอกนะบางทีคุณเจ็บตัวนะ คุณไปดูตามคลับเลย เราทำรีวิวให้ดูเยอะมากนะครับ ตอนนี้ เอฟ สิบ เนี่ย ราคาตอนนี้นะครับ ตัวที่ผมนั่งอยู่นะ เป็น BMW เอฟ สิบ นะครับ เป็น ห้าสองศูนย์ ดี M Sport ปี สองพันสิบสอง นะครับ เป็นตัวสุดท้ายก่อนเปลี่ยนโฉม และที่สำคัญมันเป็นตัวออปชั่นเยอะสุด เป็นออปชั่น M Sport นะยุคนั้นน่ะในประเทศไทยไม่มี ส่วนใหญ่เป็นตัวนำเข้าเนื่องจากประเทศไทยพูดตรงๆนะครับทำราคาโดยการตัดออปชั่นหลายๆอย่างนะครับ อย่างเช่นตัว M Sport จากปีนั้นจากโรงงานไม่มีเอ่อไม่มีเลยนะครับ ไม่มีกันชนหน้า ไม่มีกันชนหลัง ไม่มีพวงมาลัย M ไม่มีซันรูฟนะครับ ซึ่งซันรูฟเนี่ยบอกเลยว่าหายากซันรูฟในประเทศไทยนะ บี เอ็ม ส่วนใหญ่ถ้าคุณจะซื้อซันรูฟนะครับ คุณต้องซื้อรถ grey แบบนี้เลย อย่างที่สองคือตอนนี้ตัวรถนะสิบกว่าปีแล้วอะ ราคามันตกลงเยอะ แต่สิ่งที่มันไม่ตกเลยคือค่าบำรุงรักษาครับ คุณซื้อไมล์เยอะๆนะ ผมบอกเลยว่าถ้าคุณซื้อไมล์ประมาณ สองแสน นะ ยังไงคุณต้องซ่อมนะครับ อุปกรณ์หลายอย่างมากนะครับ ส่วนใหญ่ที่ผมเจอนะ เอามาแนะนำกันดีกว่า สิ่งหนึ่งที่ประมาณไมล์แสนหกถึงแสนเจ็ดเนี่ย ถึงก็เกือบ สองแสน คุณต้องเจอนะคือเปลี่ยนชุดโซ่สายพานนะครับ ถ้าเป็นเครื่อง ห้าสองศูนย์ ดี นะ อยู่ประมาณ คือมันมันมีจำนวนชิ้นของมันนะครับ ถ้าคุณเปลี่ยนยกชุดเนี่ย ประมาณ ห้าถึงเจ็ดหมื่น บวกลบนะครับ บวกลบเป็นของแท้นะ แล้วแต่เลยว่าคุณต้องเปลี่ยนชุดไหน ชุดบนชุดล่างนะครับ แต่เปลี่ยนหมดเนี่ยประมาณ ห้าหมื่นถึงเจ็ดหมื่น บวกลบนะครับ ถ้าคุณซื้อรถใหม่ สองแสน เนี่ย สิ่งที่คุณต้องแก้นะหนึ่งเลย ผมเจอบ่อยมากเลยครับ พวกรอยรั่วนะครับ พวกซิน ซินท้ายเครื่องเกียร์นะ แล้วก็พวกอ่างเครื่อง อ่างเกียร์ ยางครอบฝาวาล์วต่างๆนะ ผมว่ามีประมาณ สองหมื่น บวกลบได้ อีกอย่างหนึ่งที่ผมซีเรียสนะผมเจอบ่อยมากสำหรับรถประมาณไมล์สองแสน ก็คือเกียร์ครับ มือหนึ่งเนาะ บี เอ็ม ส่วนใหญ่นะครับ เขาจะมี warranty มันไมล์แสนโลนะครับ เขาจะบอกเลยว่าเกียร์เนี่ยน้ำมันเกียร์ทางศูนย์จะไม่ได้เปลี่ยนนะครับ จะเป็น long life ซึ่งบอกเลยไม่มีทางในประเทศไทยนะครับน้ำมันเกียร์ควรต้องเปลี่ยน แต่ถึงจุดหนึ่งเนี่ยพอลากใช้มาเยอะๆนะครับ มือสองมือสามเนี่ย ส่วนใหญ่ไม่ค่อยชอบยอมเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ครับ ผมแนะนำนะ สามหมื่น บวกลบเนี่ย คุณควรเปลี่ยน สามหมื่น กิโลเนี่ยคุณควรเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ได้แล้วนะครับ เอา safe นะ น้ำมันเกียร์ประมาณหมื่นกว่าบาทนะครับ กองเกียร์ กองเกียร์น้ำมันเกียร์อ่างเกียร์เนี่ยพร้อมประมาณหมื่นกว่าบาท ควรเปลี่ยนนะครับ ดังนั้นถ้าคุณไม่อยากจะเสียค่าใช้จ่ายเบ็ดเสร็จที่ผมบอกเนี่ย ไมล์ถ้าสองแสนกว่าเนี่ยคุณโดนต่ำแสนกว่าบาทแน่นอน ยังมีภายในนะครับต้องซ่อม สิ่งหนึ่งเจอเลยนะผ้าผ้าคลุมหลังคานะครับต้องมีประมาณ ห้าพัน ถึง หกพัน นะครับแล้วแต่ร้านแล้วแต่ที่แล้วแต่คุณภาพแต่นี้จะเป็นซันรูฟก็จะติดยากหน่อยนะครับแต่ซันรูฟเนี่ยผมว่าหล่อขึ้นเยอะนะอย่างซันรูฟตรงนี้เปิดได้ถึงเกือบท้ายตรงกลางได้เลยนะครับออปชั่นภายในที่ต้องเปลี่ยนเลยนะผมเจอบ่อยมากนะครับพวกกรอบแอร์ต่างๆเนี่ยแอร์เนี่ยเสียนะครับไฟกรอบแตกพวกนี้เป็นเรื่องปกตินะครับชิ้นประมาณ สองพัน สามพัน กว่าบาทนะครับกรอบกรอบเนี่ยแตกทุกชิ้นนะแตกทุกคันเลยนะครับกรอบเรือนไมล์ประมาณ สองพัน กว่าบาทนะครับพวกนี้เป็นสิ่งที่คุณต้องจ่ายอยู่แล้วนะครับคือวันนี้เราเก็บให้ดูก่อนนะครับเป็นคันนี้นะเป็น BMW เอฟ สิบ นะครับคันนี้เนี่ยคุณซื้อพร้อมใช้ได้เลยตัวนี้เป็น ห้าสองศูนย์ ดี นะครับย้ำว่าเป็น M Sport รถเกรที่แรงม้าเนี่ยเขาไม่ทอนเลยนะบอกเลยว่ารถเกรขับดีกว่ารถไทยนะครับเฉพาะคันนี้นะครับซ่อมครบหมดแล้วนะครับอันนี้คือบิลของคันนี้นะคุณจะได้รู้ว่าจริงๆถ้าคุณใช้เนี่ยเจออะไรบ้างนะครับน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์นะน้ำมันเกียร์ประมาณหมื่นกว่าบาทนะครับน้ำมันเครื่องแล้วแต่เนาะน้ำมันเครื่องกองประมาณเกือบสอง สองหมื่นกว่าบาทเปลี่ยนดีๆไปหน่อยนะครับคันนี้เนี่ยเขาจัดการทำนะครับท่อไอเสียอุปกรณ์ทั้งหมดครบหมดแล้วนะครับ เพิ่งจัดการ service ชุดใหญ่นะครับเนี่ยเพิ่งเปลี่ยนมูเลน่านะครับมูเลน่าตัวละหมื่นของแท้หมดนะยางแท่นเครื่องนะครับยางฝาวาล์วนะครับแหวนรองหัวฉีดนะลิ้นท่อรั่วไม่ดีนะครับเนี่ยบินยอยตัวเพลากลางนะครับติดเฟืองท้าย สามพันห้าร้อย นะครับท่อไฟเบอร์ O-ring ต่างๆมาเกณฑ์ อี จี อาร์ เอา อี จี อาร์ มาทำความสะอาดนะครับเปลี่ยนแบตใหม่ตอนใหม่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน นะ บิลนี้ทั้งหมดประมาณ หกหมื่น กว่าบาทนะครับซึ่งเอาจริงรถมัน service ไม่ได้แพงนะแต่ คันนี้ไมล์แสนสองนะครับคันนี้คือไมล์สภาพถือว่าดีแต่ถ้าคุณซื้อมาเยอะกว่านี้หน่อยคุณก็เตรียมงบประมาณนะครับไว้ซ่อมเลยนะครับเดี๋ยวมาดูดีกว่าว่าเราเก็บ BMW ห้าสองศูนย์ ดี สภาพแบบนี้นะครับ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน ถามผมอะถ้าคุณซื้อสภาพนะคุณซื้อออปชั่นนะไม่แพงหรอกครับอยากแลกอยาก turn อยากขายก็โทรมาที่เบอร์นี้ได้เลยนะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง เจ็ด สี่ ห้า หก สอง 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 ครับไปดูรายละเอียดกันว่าเราเก็บรถแบบไหนนะครับเพราะคันนี้เราเก็บไปครบแล้วตอนนี้มีอย่างเดียวที่ไม่ได้เก็บก็คือปุ่มต่างๆนะครับเดี๋ยวเราจัดการเก็บให้เนื่องจากว่าเราต้องสั่งอะไหล่มานะครับใครสนใจเนี่ยทักเข้ามาได้เลยนะซื้อรถเราทำเบาะภายในทุกอย่างพร้อมใช้ให้ครบเลยนะครับ
BMW เอฟ สิบ นะครับ คันนี้ตรวจเช็คขึ้นดูระบบเครื่องยนต์ระบบช่วงล่างนะครับ ตอนนี้เท่าที่เราดูนะครับ ช่วงล่างทุกอย่างคือสมบูรณ์มากเลยนะครับ ผมไม่มีรอยแตกหรือว่ารอย เสียหายอะไรนะครับผม รถคันนี้ service มาแล้วเรียบร้อยนะครับ ระหว่างเครื่องกับเกียร์คือแห้งเลยสนิทเลยนะครับ ไม่มีน้ำมันเครื่องรั่วซึม ไม่มีคราบน้ำรั่วซึมฮะโดยรวมสภาพสวยงามมากครับคันนี้ ด้านล่างช่วงหลังนะครับผมบูชต่างๆยังสภาพสวยงามนะครับ ยังไม่มีขาด ยังไม่มีทรุดนะครับ บูชหิ้วเฟืองท้ายปกติทุกคันที่มาเราจะเจอขาดนะคันนี้ยังสภาพดีอยู่นะครับผม พวกยอยยางต่างๆยังไม่เปื่อยยังไม่ขาดนะครับผม ยางหุ้มเพลาก็ยังไม่ขาดนะครับ
บี เอ็ม เอฟ สิบ เรานะตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนการขัด ขัดยานะครับ หลังจากที่เราทำสีใหม่นะเราทำการทำสีใหม่รอบคันเรียบร้อยแล้วนะฮะ อันนี้ช่างกำลังเคลียร์ในการขัดนะเราจะขัดยารอบหนึ่งนะครับก่อนขัดเงาอีกรอบนะ ช่างกำลังไล่ ไล่ขัดยาอยู่นะครับ หลังจากขัดยาเสร็จนะฮะเราก็จะลงเงา อีกหนึ่งรอบนะครับ
เอฟ สิบ แล้วนะครับ เราจะการเก็บสีให้ใหม่หมดแล้วนะ คันนี้จริงๆมันเป็นสีดำ สีน้ำเงินออกดำนะครับ จริงๆเป็น Midnight Blue นะ คือทำอย่างนี้นะครับ สีมันเท่ากันทั้งคันนะ คันนี้พิเศษอย่างหนึ่งนะครับ มีซันรูฟนะ มีซันรูฟด้วย คันนี้เราจัดการทำภายในใหม่หมดเลยนะครับ ที่เห็นเนี่ยคือเราจัดการ ทำผ้าหลังคานะครับ เบาะเนี่ยจริงๆคือทำความสะอาดไว้เบื้องต้นนะเดี๋ยวจัดการเปลี่ยนอุปกรณ์ที่เสียทั้งหมดนะครับ ให้หมดเลยนะ นี่ นี่คือเก็บเราเก็บเวลาเราเก็บรถเราเก็บพร้อมขายเลยนะครับ คันนี้นะจริงๆตัวประวัติของรถนะครับ ห้าสองศูนย์ ดี เนี่ยจริงๆเขามีประวัติครบหมดเลยนะ นี่จะเป็นอุปกรณ์แล้วจะเป็นบิลต่างๆที่เขา service มานะครับเขามีบิลครบทุกระยะ ดังนั้นคันนี้ไม่แท้แน่นอนนะครับ เป็นรถที่ลูกค้าไม่ค่อยได้ใช้เนาะ นี่ นี่พวกไมล์เจ็ดแปดหมื่นเนี่ยเขาจัดการซ่อมมายางแท่นเครื่องนะครับเนี่ย ซ่อมซ่อมมาครบหมดเลยนะครับ ซ่อมมาครบหมดนะ เนี่ยมีบิลซ่อมทุกระยะนะครับเนี่ยเจียผ้าเบรก อันนี้เพิ่งเปลี่ยนน้ำมันเกียร์นะครับอ่างเกียร์ นี่ท่อไอเสียต่างๆนะครับ แล้วก็นี่มีมีเนี่ยเพิ่งแสนหนึ่งเนี่ยเพิ่ง service เนี่ยมูเล่นะครับยางแท่นเครื่อง อี จี อาร์ นะครับ แล้วก็เปลี่ยนแบตเพิ่งเพิ่งทำมาเลยนะ จริงๆก็เขาก็ไม่ค่อยได้ใช้นะครับเนี่ยมีบิลทุกระยะเลยนะ เพราะนั้นคันนี้จริงๆประวัติเครื่องดีอยู่แล้วนะครับ เราจัดการเช็คให้อีกรอบหนึ่ง ยังมีประวัติบิลเป็นฟ่อนเลยนะครับ เวลาเปลี่ยนนะสวิตช์นะครับ คุณดูนะรื้อออกมาเนี่ยรื้อออกมาเนี่ยต้องผ่าอย่างนี้ออกมาเลยนะครับ เวลาเปลี่ยนนะ ต้องรื้อออกมาใหม่หมดเลยนะครับเนี่ย อันนี้นี่เราจัดการเปลี่ยนนะครับ ตัว ภายในที่มันเหนียวแตกนะครับ จัดการเปลี่ยนมาให้ มีสวิตช์ที่เหนียวแตกนะครับ แล้วก็ รูแอร์ที่เหนียวแตกนะ คุณดูคอนโซลตัวนี้นะ ส่วนใหญ่ เอฟ สิบ แตกบ่อยมากนะครับเนี่ย พวกพลาสติกตรงนี้ตอบแตกนะครับ เราจัดการเปลี่ยนอันใหม่ตรงรุ่นให้เลยนะครับ เดี๋ยวช่างจัดการเปลี่ยนให้นะ คือ ถ้าคุณซื้อเองนะ คุณต้องมานั่งเปลี่ยนแบบนี้นะ ซื้อแบบทำจบๆครบกว่านะครับ แต่ที่เหลือเขาจะทำความสะอาดเบาะเนี่ย ตัวเบาะเนี่ยสภาพรถมือเดียว คือถือว่าโอเคเลยนะครับ กรอบแอร์นะครับ เป็นปัญหาประจำเลย ส่วนใหญ่จะชอบกรอบแตกนะ นี่ เราจัดการซื้อเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับ ซื้อรถกับเราเราซ่อมให้พร้อมใช้อย่างนี้เลยเนาะ แล้วมันไม่ได้เปลี่ยนง่ายๆนะครับ เป็นอาการประจำรุ่นนะ ภายในทั้งหมดเราจัดการทำให้หมดแล้วนะครับ อะไรที่กรอบแตกเสียทั้งหมดเราเปลี่ยนให้ใหม่หมด ก็ไม่ได้ทำง่ายๆด้วยนะครับ เป็นอาการประจำรุ่นของ เอฟ สิบ ของ เอฟ สามสิบ เลย เปลี่ยนเนี่ยก็ต้องมานั่งแก้ข้างในอีกทีหนึ่งนะ ปัญหาประจำรุ่นของคนใช้ BMW เอฟ สิบ นะครับ หรือ BMW Series เจ็ด Series สาม นะ คือภายในเหนียวนะ อันนี้กรอบภายในนะครับ เนี่ยเหนียวสการเปลี่ยนให้ได้นะครับ สามารถเปลี่ยนได้นะ แล้วก็สวิตช์ปุ่มนะครับ ตัวสวิตช์เนี่ยจะเสียนะ เนี่ยเหนียวอย่างนี้นะครับ จับแล้วติดมือเลย สามารถเปลี่ยนใหม่ได้นะครับ หรือเอามาซ่อมได้ อันนี้เป็นสวิตช์ใหม่เนาะ ซ่อมได้เลยนะครับ ภายในที่แตกนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นกรอบแอร์นะครับของ เอฟ สิบ นะ ตอนนี้นะครับ ส่วนใหญ่มันชอบแตกกันกรอบพวกนี้นะ พวกนี้ก็สามารถเปลี่ยนชิ้นได้นะครับ พวกนี้ กรอบแตกตามอายุนะครับ ใครมีปัญหาเรื่องรถ BMW นะครับ กรอบแตกเนี่ยสามารถเอาเข้ามาที่เราได้นะครับ ที่จับเหนียวก็สามารถเอามาเปลี่ยนได้นะ ซึ่งเราแนะนำนะครับ ต้องเป็นมืออาชีพนะ ไม่งั้นนะ คุณดูแกะชิ้นนี้นะ ต้องรื้อทั้งคอนโซลเลยนะครับ แกะยากมากนะครับ ไม่งั้นแกะแล้วจะยิ่งพังนะ เนี่ยเราจะกำลังการเปลี่ยนช่องแอร์นะครับ ต้องจัดการรื้อทั้งคอนโซลออกมาหมดเลย กรอบแอร์ที่ชอบแตกนะครับเนี่ยมันจะชอบแตกทางมือจับพวกนี้นะ สามารถเปลี่ยนได้หมดเลยนะครับ โอเคครับ ได้เห็นรายละเอียดนะครับ การเก็บงานของ BMW ห้าสองศูนย์ ดี ไปแล้วเนาะ คือคันนี้จริงๆก็ถือว่าสภาพได้มาดี แต่สุดท้ายก็เก็บจากที่คุณเห็นเนี่ยผมบอกเลยว่าหลายหมื่นนะครับ ไม่ได้เก็บดูถูกๆนะ คุณซื้อเลยครับ ซื้อที่มาเก็บเองก็ได้ มาให้เราเก็บก็ได้นะครับ แต่บอกเลยว่าสภาพรถสำคัญอยู่ที่สภาพที่คุณได้มามากกว่า คันนี้นะครับเป็นรถปี สิบสอง นะ รถไมล์แสนสองหนึ่งนะครับ เป็นรถออปชั่นครบ กันชนหน้าหลัง M ทำสีให้ครบหมดแล้ว สี Midnight Blue นี่สวยมากนะ ถ้าถามผมซันรูฟก็เท่นะครับ แล้วก็อย่างที่บอกนะ ตัวอีกอย่างหนึ่งที่ผมว่ามันดีก็คือ iDrive นะครับ iDrive ตัวนี้มีบลูทูธทุกอย่างมาพร้อมแล้ว จริงๆแทบจะไม่ต้องติดเลยเลยนะครับ ใช้ตรงนี้ได้หมดเลย แล้วเครื่องเสียงดีกว่าปกติมาก ดีกว่าตัวธรรมดา ดูดีกว่าไทยเยอะครับ ไทยลดออปชั่นเยอะนะนะครับ ใครสนใจคันนี้นะครับ ก็โทรมาที่ ศูนย์ หก หนึ่ง เจ็ด สี่ ห้า หก สอง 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 หรือจะให้เอารถรุ่นนี้มาซ่อมนะครับ ก็แอดไลน์มาที่ @knowname ได้เลยนะครับ สุดท้ายฝากติดตามช่อง KNOW Name ด้วยนะครับ สวัสดีครับ